เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็มีทำไมทางนี้กินมามองอะไรแต่ไอ้กองอยู่ทางนี้
กินเลยกินเลยไม่ต้องมองกินเลย นี่ เตรียมออกอย่างเดียวเลยวัว
เตรียมจะออกอย่างเดียวเนี่ยมันไม่กินหรอกมันเตรียมออกอย่างเดียวเนี่ย
ไม้เอาไม่อยู่แล้วไม้
ต้องหาอะไรมา ต้องมัดข้างล่างอีกนะเนี่ย
เฮ้ยวัว เนี่ยวัวเต็มก้อนเลยครับ เนี่ยครับ เอฟ ซี ทุกคน นี่วัวเต็มก้อนเลยครับ นี่ กินหญ้าไปจะได้อิ่ม จะได้ไม่ต้องลองบอใช่ไหม เนี่ยครับมาดูลูกวัวครับเนี่ยครับ อันนี้ตื้อบุญรอดครับอันนี้ครับ ตื้อบุญรอด ไอ้ตัวโน้นตื้อน้ำตาล สีมันเหมือนน้ำตาลนะครับ สีวัวครับเหมือนน้ำตาลเลย อยู่ในนั้นเลยไม่ต้องออกมา เย้
แม่มันอยู่ข้างในลูกอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวปาไปดูวัวดื้อครับ นี่ครับ นี่วัวดื้อครับ กินหญ้าอยู่ข้างในครับ อันนี้ก็วัวก็นานนะครับเนี่ยครับ ก็ ห้าวันนะครับ เพิ่งคลอดห้าวันครับเนี่ยไอตัวนี้ครับสองตัวนี้ครับ ไอตัวนี้คลอดหลังตัวตัวนู้นคลอดก่อน คลอดก่อนสามปีอันนี้คลอด คลอดหลัง สองปี อันนู้นสามปีอันนี้ สองปี เนี่ยบัวครับ ต้องเอาไม้มากั้นครับ กระโดดออกอีกครับ ขี้เกียจไล่ครับ วัววิ่งเร็วคนวิ่งไม่เร็วครับ นี่วัวนี้กินหญ้าครับเนี่ย กินหญ้าอร่อยอร่อยเลยครับ เกือบเย็นนะครับ นี่วัวครับ นี่ มาดูใกล้ครับ นี่ มืดนิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ครับ นี่ ตาเจียวไหมครับวัวครับ นี่ครับ กำลังกินหญ้าอยู่ครับ นี่ครับ อิฐ อิฐหักเลยครับ ดูครับ ดูวัวตามครับ อิฐหักเลยครับ โดดออกครับ โดดออกได้ครับ อิฐ อิฐก็เอาไม่อยู่ครับ อิฐ วัวขา ขามันแข็งครับ เอาไม่อยู่ เตะมาก็หักเลยครับ ดูครับ อิฐนี้เอาวัวไม่อยู่จริงๆครับ ทุกคน ประมาณนี้ครับ ผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง